วันนี้เราจะมากินยำแซลมอนกันนะทุกคน I only hustle when you start for ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับผม พอดีผมไม่ได้ลงคลิปกินมาตั้ง 2 วันนะ โอเคนะฮะ เงินเดือนเพิ่งออกนะ ผมก็เลยจัดปลาแซลมอนมากิน สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครจะชอบกดติดตามผมด้วยนะฮะ กดเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม กดแชร์ กดไลค์นะครับผม เห็นเวลาไหนคอมเมนต์มานะทุกคน โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินกัน เดี๋ยวเราตัด ครับทุกคนก็ถ้าผมกินไม่หมดก็ไปติดตามผมใน YouTube นะ ผมจะไม่ตัดต่อละ ผมจะทำเป็นพาร์ทที่ 2 ใน YouTube แล้วกันนะ โอเคครับ ผมก็ได้สั่งปลาแซลมอนมา ซึ่งร้านนี้ค่อนข้างที่จะแพงนะทุกคน ประมาณ 300 กว่าบาทนะ เขาแถมวาซาบิมาให้ด้วย แต่ว่าร้านเขาดีนะ ร้านเขาดี มีวาซาบิมาด้วย แม่งบีบออกไม่ได้เลยกู อื้อหือ สมกับราคาทุกคน อร่อยมาก อื้อหือ ผมไม่เคยกินยำร้านไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย ผมพูดจริงนะ คุ้มมากทุกคน ผมไปซื้อปลาแซลมอนเพิ่มด้วยนะเมื่อกี้ อร่อยอ่ะ ดูดิฮะ อร่อยมากทุกคน น้ำยำอร่อยมาก อื้อหือ คุ้ม คือมันอร่อยอะทุกคน ผมพูดจริงนะ สำหรับคนที่เห็น TikTok นะ เห็นเวลาไหนคอมเมนต์มานะทุกคน ยำแซลมอน เห็นเวลาไหนคอมเมนต์มานะ มันก็จะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันใน YouTube ทุกคน ผมจะกินต่อจากนี้เลยนะ อื้อหือ เจอกัน กดไลค์กดแชร์ TAY